สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับวันนี้วันเกิด น้องในหมู่บ้านน้ำกันนะครับเนาะ วันเกิดอ่าเมียท่าน
ประธาน
ประธานเมียท่าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> เนาะ
เอาถุงไปกันไหมเนี่ย
เดี๋ยว ใส่ถุงไปดูดูดีกว่า เออนะ เดี๋ยวเขาจะไป ไปแบบนี้เลยครับ ไปครับ ไปบ้านผู้ใหญ่ อ่า ใช่เองอยาก เองอยากออกไหม
คนไทยรู้จักเรา
ครับผมครับ
ขับรถต้อง
ครับ
สดเลยพี่ ดีครับพี่
ครับผมครับ เดี๋ยวที เดี๋ยวไปบ้านงานกันครับผมเนาะ ใกล้ๆครับผมเนาะบ้าน ผู้ใหญ่ครับผม ส่งเค้กด้วย อ๋อ เข้าไปไหน อ่ะ
มาเป่าก่อนนี้ใช่ไหม
นี่ เจ้าของวันเกิดโอ้ยโบแมน คนนี้ อ่า โอ้นี่บอสำหรับเฮาสุดยอดเลย
มามา
มวนกบโอ้ปลาตัวใหญ่แท้
มานั่งลง
โอ
ซื้อต้ม้ขาหมูมาถุงนึงร้อนก็ดาดขาอยู่ตั้งแต่ทาง
ปลาตัวใหญ่ขนาดเลยเป็นโลหรือมั้งในตัวหนึ่งเกือบโล
สองโล
ป่ะ
ใช่ไหม ไม่รู้อะ
อืม
ฝากแม่ยูป้าซื้ออะ
มา
จ้า
ยอดเยี่ยมเลยอันนี้มีย่าง ย่างอันนี้ย่างไก่ไก่และหมูอันนี้ไก่ไก่พี่ป้า <laughs> จวดจาดจวดจาด
โอ้ยต้องอีกนานอ่ะเพราะว่าเขานั่งกินกันอยู่หน้าบ้านเลย
ผู้ใดนี่ ผู้ใดงามแท้วะ
ตรงนี้คงมาทันแหละ
<laughs>
กำลังหรือจะโอนก็ได้นะเดี๋ยวหนูส่งเลขไปให้
ทำอะไรนะอยู่บนรถอ่ะ ต้น
ป้อนข้าวลูก
โอ้ย
แจ็คนั่ง
เอาเอานั่ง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  สบายสบาย
อะไรไม่จริง
แกจะโอนตัง
เฮ้ย
ค่าอะไร
รีบเอาบัญชีให้เลยนะถ้าจะโอนเนี่ย
สามร้อยห้าสิบไงค่าส่วนกลางแกจะโอนมาพันหนู
อ๋อ
ให้หนูไปกดให้พ่อ
อันนี้หนึ่งนี่ไหม ตัวบกใหญ่ๆเลย
เอาจานมาไหม
แกกลัวนอนก่อนก่อนแล้ว
เป็นไงเก๋มันไหมน่าจะมันอยู่เนาะตัวมันใหญ่ๆแซ่บ
แซ่บ บ่บ่ค่อยมัน
ตัวมันใหญ่
ส่วนใหญ่จะบ่ค่อยมันหรอก
อืมต้องตัวใหญ่ต้องโตซ้ำ
ค่ะมัน อันนั้นมันสีอันนี้กว่า
พอดีพอดี
แต่มันหวานแล้วนะ
ไม่มันอร่อยอยู่พูดถึงแต่ว่า แค่ว่าปลาน่ะมันไม่มัน
พักอันนี้บักสดบักคักเลยโอ้โหยังงามเลย
สุด
ไทยพาณิชย์
อืม
บักมาอยู่ฝ่ายเขาบอกมันท่านได้หิวใส่บุ มันบ่กิน
สวย บุย
นะ
ม่วนม่วนม่วนว่ะ
ต้องม่วนเอาสำเนียงก่อน
ปาด
เนี่ยว่าที่กินกัน
อืม
น่าจะคน
อร่อย
อ้อนอ้อน มา
เอาเอาผักกาดห่อมากันนะ
ใส่
ผักกะ
ผักอันนั้นไหมผักกาดขาวอ่ะเออนั่นๆห่อมาจักอันด้วย
นี่นะเออ มันใหญ่ใช่ไหม
เอาเจ้ากระหักเคิงกัน
นั่นห่อมาแบบนั้นเลย
อ่า วางยาผัววางฆ่าผัวต้องวางผักก้าง
ใช่บ่เก๋ เอออย่าเอาก้างใส่ดิ
ก็สิฆ่าผัวนี่
ติดคอ ซักแดกๆลงเฮ็ดอะไร
เดี๋ยวผัวไม่ตัว
อืมในผัวใหม่ตัวเนาะ
ว้ายบ่มีโอ้ย
ปาก
ผัว
จะบอกให้หายากนะ
ผัวตายให้จังไดดีใจ
บ่อึดดอกได้พี่ปาก
บ่หายากเด้อคนจังเสีย
ร้องร้องไห้อยู่สามวันบอก
เอ้าอีหลี
มันมองไม่เห็นก้าง
หายากเด้อ
อืมผัวตายผัวตายเสียจังน่ะเนาะ
ผู้ใดสิใจดี ผู้ใดสิใจดีคือ
หาผู้เลี้ยงตัวเนาะ
ผู้ใดสิใจดีคือเฮา
ตายก็ดี ว่าตายก็หาไม่บ่
เออ
ผู้ใดสิใจดีคือเฮา
ได้ยาก
ไปหาโลดละ อู้ตัวมันใหญ่นะ
จิ้มทำเองเลย
น้ำจิ้มนี่ทำเองบ่
น้ำจิ้มพี่อยู่ตัวเป็นผู้เฮ็ด
ครับตัว คำใหญ่พี่น้อง <laughs> โมมเลย อืม อืม
มาเดียว ปลาเขา
เฮ้ยวันนั้นมันมันมันขมนะวันนี้มันรู้สึกว่ารสชาติมัน
มันแล้วแต่ เขาเรียกอะไร
แล้วแต่การปลูกเหรอ
ใช่ มัน
ปลูกน้ำปลูก
แล้วแต่น้ำ
น้ำน้อย
ดิน
ด้วย
น้ำน้อยน้ำน้อยมันขม
มามา
อืมแต่อันนี้มันไม่ขมอ่ะ
แถวบุรีรัมย์ปลูกขายดี
ปลาเผา
วันนั้นมันขมอ่ะ
อืมกินอีก
ผมก็เลยโอ๊ยไม่อยาก ก็เล่นแบบผักแบบ
เอานั่งเล่นมา
อย่างน้อยเขาปรุง
ให้มันแรงๆ ส่วนมากตัวนี้จะขม
ใช่ใช่น้ำผสม
อืมอืม ไม่พอน้ำมันขาดน้
แต่บางชีนี่มาเป็นสวนอะ
แต่ต้นมาเดี๋ยวแต่ต้น ได้เลิกยัง
มาแม่เจ้าเอาต้น
จะได้เป่าเค้กให้ เมียเจ้า อ๋อไปป้อนข้าวลูกว่าสั้น
อืมอืมอืมมันเข้าลูกลูกหลาน
ป้อนข้าวลูกหลานอยู่
สาลา
ลูกสาวล่า
สาลาจะไปโรงเรียนแล้วมื้ออื่น
อืม หน้างอคอหักอยู่ลูกสาวหลากันก็ได้
เฮ้ยมานั่งนี่
อ่ะ
รู้สึกเห็นเด็กหน้างอเดินออกมา
อืมลูกสาวล่า
ลูกสาวลาเนี่ย เออ
จับดีๆเมียอะไร
อืม
โอ้ไปพากันไปว่างนั่นนั่นตีบ้านไปหยัง เด้อืม มาอยู่พากันไปหยังวะ
น้ำจิ้ม
ติดเค้ก
น้ำจิ้มแบบจี๊ดจ๊าดบักคักเลย
จิ้มแซ่บ
ไปบ่ท่านเขาเจ้าเอาอันใหญ่ไปหมดเหลืออันน้อยๆนึง
อืม อืม
อืม
อันนั้น มันก็จะเอามา
อะไรก็ มา
ไปเนี่ย
มา อืม
ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้เฮาต้องเฮ็ดปากไงปากกระโห้เลยแม่นบ่ โอ้โหตายแล้ว
อีตัวมันกินให้คำบอกน้อย
ทำอย่างนี้เลยนะ
อืม
เออ เป็น
อืม แค่แท้ก่อน ออกมาจาน
ครับ
ขนมจีน
ยี่สิบห้าบาทนะ
โลยี่สิบอืม
ถึงบอกอืม
เอ้า
ตะกร้ายี่สิบ
ตลาดนั่นบ่ บ่บ่ถูก
ทำไมถูกจัง
ตลาดนั่นบ่แพงพอ
เออ ตลาดนี้
ชีไม่เปิดร้านปลาเผาเลยนะ
มามามา
อ่า
ชีร้านปลาเผาบุฟเฟ่
ฮะ
จังไงกับเบเกอรี่
อ้าวมาลีนไม่นอนเหรอพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะครับ
ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
อ้าวยุอันที่ ดำๆนี่หมูเหรอ
หมู
อ๋อ อันนี้เต่าผู้ใด
เอาพี่บอม
โอ้เฮ็ดงามแต่ว่า
เอาคือ
อะไรวะ ซื้อเจ็ดรอบเหรอ สามร้อย
ของแม่อยู่ฝั่งนี้เป็นร้อยของแม่อันนี้บ่
อันนี้อาจจะสามร้อย
อันนี้บ่ทอหรอกมั้ง
งามดี
ให้ลูกน้องทำให้
เหรออ๋อเขาก็เป็นช่างอยู่แล้วเนาะ
คันว่าสั่นก็คือแม่นอยู่ดอก
เออเออ
ย่างหอมเลยป่ะนี่ อืม
เป็นถามมันไป แต่เขาเฮ็ดประกอบ
โอ้มาเด้อพี่น้องเด้อกินย่าง ย่างไก่ย่างหมู ปลาเผา ปลานิล ปลานิลเผา
มันคุณหวานหมดเลย
ถั่วหมด
พอ
รถเออท้องเออ
เออเป็นห้อยประทันเนาะ
เป็นยัง
เป็นยัง
ก็จอดไว้ก็เจ้าอันนี้ด้วย
เต้
จอดไว้หอมุมเนี่ย
เด็กน้อย ก็สิทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่มันเขาบ่เห็นเนาะ ไปจอดมันว่าก็สิว่ายากอยู่เพราะเจ้าของไปจอด ทั้งข่อยกับครูด้วยกัน
จอดว่า จอดได้
อะไร ไอทีมมาไปแล้ว
เออทีมจัดการเลยทีมจัดแจงออกมาเลย
อืม
คำโตๆอะไร แซ่บหลาย
เปิดมาเฮ้ยแบบ เดี๋ยวว่ามีใครตัด
อืม
ไปตั้งไว้ใส่งาน
ตัวใหม่อะเก๋
เจ้าต้องคำไง
จ้า เดี๋ยวตัวน้ำยังไม่หมด
เจ้าต้องคำไงแต่ต้น
ผักไม่เน้น นี่
เออมันต้องกินข้าวอันนั้น
กินทั้งรากเลยอ่ะ
พักไอ้ผักชีเนาะ
ค่ะ
อืม อืมอย่างคัก ก็ดี อืม เด็ด เด็ดมากนะครับ จวดจัด ผักนี่ย่างงามเลยแบบย่างหวาน
ยังดีนะผักไม่แพง
คันพับแพงล่ะ
โอ้
ก็บ่ได้หลายปานนี้แล้ว มันผัก
ได้ได้
เนาะ
แพง
แต่เซ็นตัว
แม่นี่เลย
ผักแพงก็นั่งมองตาแล้วครับ
ถ้าแพงนี่โอ้งานเขาเลย
ตอนนี้ผักไอ้พวกนี้ไม่แพงหรอกผักชีอะไรเงี้ย
อืม มันถูกแล้ว
เดี๋ยวให้
บ่คือช่วงหน้าฝนเด้อมันสิแพง
หน้าฝนบ่
แม่นหน้าฝนผักมันตาย
เออ
น้ำมันไหล
น้ำท่วม
น้ำมันท่วม
เออมันท่วม
เอาบ่
โอ้ยหนอบ่เมียป่าว่าให้ผัวอีหลีตัวนี้แหม
ยัง
โอ้โอ้โอ้ออกซื้อบ่ได้
สิฮู้หยังติ
ลืมลืม
สิฮู้ยังผัวข่อย
เออ เออ
ตอนนี้มะนาวมะนาวเริ่มแพง
อี หัว
เหรอ
มะนาวเริ่มแพง
โลกสวยตลอดผัว
โลสี่สิบห้าสิบอ่ะ
ยิ้มห้าแล้วได้ยินเขาประกาศข้างหลังอ่ะ
ไม่มีน้ำมาดิ
ไหน
บอก
เห็นยายคนนั้นขายยี่สิบบาท
เออไม่มีน้ำเลยอ่ะไม่มีใครซื้อเลยอ่ะ
น้ำมีน้
มันอะไม่มีน้ำมาดิ
เออแข็ง ลูกเขียวอยู่เลย
เดี๋ยวข้าวด้วยนะ
อันนี้ปั่นหรือว่าตำ
หกหิน
เออแซ่บดีว่ะ
พวกหินก็จะละเอียด
ให้เขาตำกระเทียมเมื่อวานเนี่ยโอ้โหครึ่งชั่วโมงก็ไม่แหลก
โอ้อย่าปาก
แจ๊กจะตำจังได
เขาตำแบบศิลปะ
โอ้ยตำแบบไอ้ไอ้แทนที่จะตำลงครกก็ตำตะแคงตะแคงอยู่ข้างๆครกอะนะ
นี่ หนูเอาที่ทาต้นไว้ไหนลูก
เอาต้นอะไร
ทาต้นทา
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
แล้วเฮ็ดใหม่ก็ยังดีบ่
ที่ที่นุชเอามาให้เมื่อเย็น
อ๋ออยู่ในบ้านนะ
อื้อหือ
หาอะไร
ถ้าไฟแช็กอยู่ที่โต๊ะ
อืม
มาลีนคอยกินเค้กนะ
ถามได้
เตาเตา
อ่า
หน้าร้อนแล้วว่ะ
มานี่เลย
ไปไหน
อืม
ไม่หรอกเรื่องของเรื่องมันเล่นคอม
ป้าเอาเค้กไหมลูกป้าป้าเอาเค้กไหมป้า
มันร้อนมัน
ยาเดี๋ยวมันลก ป้ากินเค้กไหม
เอาให้ป้าหน่อย
เตานะเตานะอ๋อ
ไม่ ใครเอาเยลลี่อันนี้ไปไหน
พักก่อน
มันเป็นนี่
บันนีนู่น
ทำไมอ่ะจะหาเยลลี่เหรอ
นึกว่ามารีน
ยายนีเนี่ยหยิบปั๊บเลยเยลลี่
ของป้าอยู่นี่
ครบไหมไม่ครบเอานี้ไปก็ได้
อันนี้ก็ได้เนี่ย
เอากินเลยกินเลย
คนที่ไม่เคยชอบเค้กเลยอ่ะ
กินเลยกินเลยเอากินเลย
อ้าว
เอาไปค่อยค่อยกินด้วย
ครบยัง
ปลาเป็นคนที่ไม่เคยชอบเค้กเลย
เตรียมตักให้น้องค่ะ
เออคันอันหนึ่ง
ดีมาไปบุ เขามาหรือมั้ง
แล้วก็กินข้าวกับอะไร
ยังเดี๋ยวผมมีต้ม แล้วก็ให้เก็บไว้ให้
ไม่นึกว่าไม่มีอะไรกินจะเอาแกงส้มมาให้
ต้มกระดูก
อ๋อมีต้มกระดูกอยู่
โอเคมีแล้ว
มาลีน
ว่าจะดีไม่มีใครกินด้วย
นี่ค่ะ
กิน
เหมือนค่อยนี่แหละแกงส้มกินอยู่คนเดียวพัวกับบ่กิน
นิว อันนี้มันหมดแล้วอ่ะอันนี้มันมีถั่วมันอร่อยไง
เออ อาสามี
จวด
Happy birthday to you เฮ้อเฮ้อ
อื้อหือ
นะเขายังไม่ได้
ไปไปบ้าน จัดงานคาราโอเกะก็ไม่มีใครร้องมีสองอีสองพี่น้องนี่แหละร้อง เขาก็เรียกสองพี่น้องเนี่ยไปร้อง
ตอนนั้นเสียงอยู่ในลำโพงหมดใช่ไหม
ไม่หรอกเขาก็ร้อง แต่ว่าสองพี่น้องเนี่ยตัวตัวเด่นกับเพื่อน ป้ากับน้องสาว น้องสาวสี่คนน่ะ
อืม
มีพาเราอยู่สองคน
อืม
ร้องเพลง แต่คนอื่นเงียบ
อืม สุดยอด
อ่ะซื้อเป๊ปซี่มาสองขวดขวดใหญ่น้ำแข็งถุงหนึ่งของป้า
เออ
เป๊ปซี่มากินนี่
เอ
เฮ้แต่น้ำแข็งเนี่ย
อเป็นไงอ่ะ
น้ำแข็งให้ป้าถุงหนึ่งแต่เป๊ปซี่ขวดใหญ่มานี่นะลูก
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมมีอย่างหลายครับผม เนาะ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปครับผมบ่ค่อยว่างช่วงนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผมครับ ฝากไว้สำหรับครับครับสวัสดีครับ
โอ้ย